สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เปิดนาทีลิซ่า BLACKPINK ปลอมตัวเห็นแค่ลูกตากลับไทย ยังหลบแฟนคลับไม่พ้น ขึ้นชื่อว่าลิซ่า BLACKPINK ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร หรืออยู่มุมไหนในโลกก็ได้รับความสนใจ เป็นที่จับจ้องอยู่ตลอด โดยเฉพาะในประเทศไทย ล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการแชร์ต่อภาพของลิซ่าแต่งหน้าแต่งตัวมิดชิดปิดหมดตั้งแต่หัวจรดเท้า ปรากฏตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิแบบเงียบๆแต่ถึงจะปิดหมดขนาดนั้นแต่แฟนๆก็ยังจดจำได้ ซึ่งคาดว่าการเดินทางย่องเงียบกลับบ้านครั้งนี้ของลิซ่าน่าจะกลับมาฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปี กับคุณแม่และครอบครัวนั่นเองสำหรับลิซ่ามีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันที่ 27 มีนาคม โดยบลิงจากทั่วโลกส่งคำอวยพรผ่านทางโซเชียลให้กับนักร้องสาว และยังมีการทำโปรเจกต์เพื่อร่วมเซอร์ไพรส์และมอบให้เป็นของขวัญด้วยท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com
ขอบคุณครับ